ทำไมถึงเป็นนิลพะเยาจำปาทอง เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่พิเศษนะครับ เป็นพื้นที่ที่รับน้ำจากต้นน้ำจากน้ำตกจำปาทอง แล้วก็เอามาเลี้ยงปลาครับ จริงๆน้ำของเราเนี่ยเราเอาน้ำไปพิสูจน์คุณภาพของความสะอาดนะครับ เราพบว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีความสะอาดเป็นระดับต้นๆนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงปลาครับ ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยก็คือปลานิล จะมีมาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีนะครับ ซึ่งที่เราเรียกว่า จี เอ พี นะครับ ทำให้เรายิ่งเพิ่มความมั่นใจไปว่าปลาที่เราได้จึงเป็นปลาที่มีคุณภาพที่ดีจริงๆครับ ปลานิลของเราเนี่ยโปรตีนอยู่ในมาตรฐาน โดยเฉพาะกรดอะมิโนทั้ง ยี่สิบสอง ชนิดอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ขณะเดียวกันไขมันของเรามาเมื่อเทียบกับปลานิลด้วยกันเนี่ยไขมันของเราน้อยกว่าเขาถึง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
ค่ะ ในส่วนของแปรรูปนะคะ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการแล่แล้วก็แล่อย่างถูกสุขลักษณะ การแล่เนี่ยเราจะทำเป็นแบบ สาม ชนิด สาม ประเภทนะคะ ก็คือมีเป็นแบบชิ้นสั้นเนาะ แล้วก็เป็นแบบชิ้นยาวหรือปลาเส้นนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ fillet เหมาะแก่การไปทำปลาสเต็กค่ะ ปลาทั้งสามแบบนี้นะคะ ปลาแล่สามแบบนี้ก็จะไปผ่านกระบวนการแช่เยือกแข็ง เพื่อรักษาความสดให้มันคงคุณภาพ และเป็นการถนอมอาหารสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานค่ะ
ส่วนในแผนอนาคตนั้นเราก็จะขอมาตรฐาน จี เอ พี อย.ครับ เพื่อที่จะสามารถส่งเข้าไปขายใน Modern Trade ครับ แล้วก็สามารถจะกระจายไปให้กับกลุ่มผู้บริโภคทั่วประเทศได้ครับผม